ครับวันนี้มีประเด็นทางเศรษฐกิจน่าสนใจมาชวนคุยกัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ แท็กซี่ไร้คนขับครับ หลายคนอาจบอกว่าแท็กซี่ไร้คนขับไกลตัวไหม อนาคตหรือเปล่าคำตอบคือไม่แล้วนะครับนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องอนาคตอีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประเทศจีนที่เปิดช่องให้มีการทดลองขับบนถนนจริงอย่างจริงจังแล้ว โดยในขณะนี้ยังมีการประเมินไปถึงขั้นราคาค่าโดยสารที่อาจจะถูกกว่าแท็กซี่แบบมีคนขับด้วย แต่การเข้ามาของแท็กซี่ไร้คนขับก็ทำให้ในโลกออนไลน์ของจีนกังวลครับว่าจะเป็นการทำให้คนขับรถแท็กซี่เดิมตกงานหรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นบรรดาผู้ประกอบการแท็กซี่ไร้คนขับก็ยืนยันว่านี่คงจะเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วพริบตาครับแต่อาจจะใช้เวลาหลายปี และแม้ในท้ายที่สุดคนขับแท็กซี่อาจต้องตกงานแต่ถ้าแท็กซี่ไร้คนขับเกิดขึ้นแล้ว ก็จะมีอาชีพอื่นมาทดแทนอยู่ดี รายงานชิ้นนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นรายงานที่มาจากเว็บไซต์ CNBC ระบุโดยเริ่มต้นจากสถิติการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับในจีนที่ค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับประเทศอื่นเพราะมีการลงทะเบียนทดสอบรถยนต์ไร้คนขับแล้วราว 16,000 คันบนถนนสาธารณะระยะทางราว 32,000 กิโลเมตร โดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทางการจีนได้เปิดให้ค่ายรถยนต์ 9 แบรนด์สามารถทดสอบรถยนต์ไร้คนขับของตัวเองโดยในตอนนี้แทบทั้งหมดเป็นค่ายรถยนต์สัญชาติจีนนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายงานว่าในช่วงสิ้นปีนี้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาของอีลอน มัสก์อาจได้ไฟเขียวทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าบนถนนของจีนด้วย รถยนต์ไร้คนขับที่กำลังทดสอบเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งแน่นอนครับจะถูกนำไปใช้ ให้บริการเป็นรถแท็กซี่ไร้คนขับที่มีหลายค่ายเริ่มกระโดดเข้ามาเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการในจีนแล้วนะครับค่ายหนึ่งที่เดินหน้าแล้วก็คือป่ายตู้บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีนที่เปิดให้บริการแพลตฟอร์มชื่อ Apollo Go โดยมีแท็กซี่ราว 400 คันให้บริการในเมืองอู่ฮั่นของจีนและมีแผนจะเพิ่มเป็น 1,000 คันในสิ้นปีนี้ โรบิน ลี CEO ของป่ายตู้ระบุว่าสถานะทางธุรกิจของเจ้า Apollo Go แพลตฟอร์มแท็กซี่ไร้คนขับนี่นะครับคิดเป็นเพียง 1% ของตลาดแอปเรียกรถในเมืองอู่ฮั่นเท่านั้น นั่นเท่ากับว่าโอกาสในการขยายตลาดของผู้ให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับยังไปไกลอีกมากโดยแม้แต่สถานะของ Apollo Go เองก็ยังมีรายงานว่าทางการอู่ฮั่นแม้จะเปิดให้ทดลองทดสอบขับบนถนนจีนแล้วแต่ก็ยังไม่ไฟเขียวเดินรถอย่างเสรีในทุกเส้นทางขนาดนั้น ความน่าสนใจก็คือมีการประเมินค่าโดยสารคร่าวๆในหลายเส้นทางนะครับพบว่าราคาค่าโดยสารแท็กซี่ไร้คนขับมีแนวโน้มถูกกว่าการนั่งแท็กซี่มีคนขับโดยในบางจุดอาจถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งด้วยซ้ำ เรื่องแท็กซี่ไร้คนขับราคาถูกจนน่าตกใจเคยมีการพูดถึงกันมาบ้างแล้วครับแล้วก็มีบางส่วนแสดงความกังวลว่าเอ๊ะนี่จะเป็นการแย่งงานคนขับรถแท็กซี่ แล้วเป็นการแย่งงานแบบตัดราคากันด้วยนะครับ คือไม่ใช่แย่งงานเพราะเทคโนโลยี disrupt ผลกระทบจากเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยียังมาพร้อมกับการตัดราคาแบบดุเดือดด้วย เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานของ Global Times ซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของทางการจีนเนี่ยเคยรายงานเลยนะครับว่าราคาเริ่มต้นของแท็กซี่ไร้คนขับในบางเส้นทางเนี่ย จะเริ่มต้นแค่ 4 หยวน คือเข้าไปนั่งราคามิเตอร์เริ่มต้นจะเยอะจะเริ่มที่ประมาณ 20 บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าแท็กซี่มีคนขับเนี่ยจะเริ่มที่ 18 หยวนหรือประมาณ 86 บาท ซึ่งต่างกันกว่า 4 เท่าตัวเลย ราคาที่ต่างกันมากเนี่ยแหละครับทำให้ชาวเน็ตจีน ตั้งคำถาม ในโลกออนไลน์บอกว่า นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของตลาดที่ไม่ใช่เรื่องผลกระทบทางเทคโนโลยี แต่ว่านี่เป็นการตัดราคาและทำให้คนขับรถแท็กซี่ การทำมาหากินของคนที่ทำอาชีพเดิม ล้มหายตายจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ ทั้งหมดก็เลยเป็นความกังวล เป็นจุดเริ่มต้นของความกังวล ว่าหากในอนาคตอันใกล้แท็กซี่ไร้คนขับกลายเป็นบริการหลักของการเรียกแท็กซี่จะส่งผลต่อผู้ขับรถแท็กซี่แบบเดิมมากน้อยแค่ไหน แต่ ถึงอย่างนั้นผู้ที่อยู่ในแวดวงก็บอกว่า แน่นอน ถ้าแท็กซี่ไร้คนขับเข้ามามีบทบาทในการคมนาคมขนส่งในประเทศจีนจริงแท็กซี่มีคนขับได้รับผลกระทบ แต่ผลกระทบที่ว่าอาจจะไม่เกิดขึ้น เร็วขนาดนั้นนะครับเพราะมีการประเมินว่ารถแท็กซี่ไร้คนขับแม้จะมีแนวโน้มเติบโตอีกมากแต่ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะถึงขั้นเปลี่ยนผ่านเต็มรูปแบบเพราะเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่ให้บริการที่คงจะค่อยๆเปิดทางให้มีการใช้งานแท็กซี่ไร้คนขับไม่ได้เปิดทางรวดเดียวส่วนที่มีการประเมินว่าราคาที่ถูกลงมากในตอนนี้ถูกกว่า 4 เท่าเนี่ย อาจเป็นเพียงราคาโปรโมชั่นในระยะสั้นเพื่อดึงดูดให้คนมาทดลองใช้บริการไม่ใช่ราคาในระยะยาวก็เป็นไปได้ นักวิเคราะห์คนหนึ่งประเมินเรื่องนี้ครับก็คือโมหิตชามานักวิเคราะห์จาก Counterpoint Research มองว่าอาชีพคนขับรถแท็กซี่ในจีนจะไม่หายไปแบบรวดเดียวเพราะลักษณะการเปลี่ยนผ่านน่าจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีละพื้นที่ทีละภูมิภาค และเมื่อเกิดการเปลี่ยนผ่านขึ้นมาจริงๆทางการท้องถิ่นควรมีมาตรการรับมือให้คนขับรถแท็กซี่เดิมเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นได้ขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมระบบการศึกษาเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นต้องใช้เมื่อเกิดแท็กซี่ไร้คนขับขึ้นมาเพื่อให้มีบุคลากรมารองรับแท็กซี่ไร้คนขับแบบไร้รอยต่อ เช่นเดียวกับโฆษกของ Apollo Go ผู้ให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับ ชี้เลยนะครับว่าทางบริษัทให้คำมั่นเลยครับว่าแท็กซี่ไร้คนขับจะนำไปสู่การจ้างงานในสายอาชีพใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยสำหรับจับตาทดสอบหรือหน่วยที่ดูแลเกี่ยวกับข้อมูล รายงานของ CNBC ไปสัมภาษณ์กับหนึ่งในคนที่เข้ามาในทำงานในธุรกิจแท็กซี่ไร้คนขับนี้นะครับก็คือเข้าไปทำงานในตำแหน่งผู้ทดสอบบนท้องถนน ซึ่งเป็นบุคคลที่จับสังเกตปัญหาในระหว่างการทดสอบแท็กซี่ไร้คนขับจริงๆ เธอเปิดเผยกับ CNBC บอกว่านี่เป็นงานที่ท้าทายนะและเอาเข้าจริงก็ยากกว่างานก่อนหน้าที่เธอทำเพราะว่าเธอมีหน้าที่ต้องมองปัญหา จากการใช้รถยนต์ไร้คนขับให้ได้อย่างละเอียด การเกิดขึ้นของรถยนต์ไร้คนขับหรือในกรณีนี้ก็อาจเน้นไปที่แท็กซี่ไร้คนขับนี่นะครับ ก็มีแนวโน้มอย่างที่บอกไปว่าอาจจะทำให้เกิดการจ้างงานในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาแน่นอน หนึ่งในคนที่ยืนยันเรื่องนี้อีกเสียงก็คือเจฟ ราฟา CEO ของสมาคมอุตสาหกรรมยานพาหนะไร้คนขับที่มองว่างานใหม่ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นงานที่มีค่าแรงสูงด้วยครับไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิคเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการซึ่งนี่อาจเป็นโอกาสให้ผู้คนได้เข้าถึงสายงานใหม่ๆที่มีค่าตอบแทนสูงกว่า ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมสถานการณ์เฉพาะหน้าของบางบริษัทนะครับที่บางบริษัทเนี่ยอาจอยู่คนละโจทย์กับที่เราพูดคุยกันมาตลอดก็คือบางบริษัท อาจเผชิญกับปัญหาขาดแคลนคนขับรถแท็กซี่อยู่แล้ว ซึ่งการมีรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยก็จะมาแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย อีกจุดหนึ่ง ที่อาจจะมองให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นเมื่อสักครู่เราพูดในแง่ที่ว่า ทางการท้องถิ่นก็คงจะไม่ได้ไฟเขียวทันท่วงทีก็คงต้องมั่นใจจริงๆว่าการปล่อยรถยนต์ไร้คนขับไปวิ่งบนถนน จะปลอดภัย เรื่องนี้ต้องมีความมั่นใจจริงๆนะครับและนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการออกใบอนุญาตของภาครัฐ แต่ยังเป็นเรื่องความมั่นใจของผู้ใช้งานที่เอาเข้าจริงก็อาจจะยังไม่มั่นใจในการใช้งานรถยนต์ที่ไม่มีคนขับขนาดนั้นขณะเดียวกันในการทดสอบเองก็มีรายงานอุบัติเหตุจากการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับเกิดขึ้นด้วย รายงานของ Global Times สื่อทางการจีนรายงานเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาระบุว่าในสังคมจีนก็ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับอุบัติเหตุจากรถยนต์ไร้คนขับอยู่มากครับและนี่อาจจะสะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นเพียงระยะเริ่มต้นจริงๆและยังต้องมีระยะในการพัฒนาไปอีกยาวเลย รายงานของ Global Times อ้างเหตุแท็กซี่ไร้คนขับขับผิดพลาด พุ่งไปชนคนบนทางเท้าที่เมืองอู่ฮั่น เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เจ้าของเทคโนโลยี ที่กำลังทดสอบแท็กซี่ไร้คนขับเนี่ยบอกว่า ฝ่ายที่ผิดเอาจริงๆเป็นฝ่ายคนนะ ที่เดินฝ่าไฟแดงแต่ถึงอย่างนั้นทางบริษัทก็ได้ประสานกับตำรวจและดูแลผู้ป่วย ที่ เกิดอุบัติเหตุถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้ว แม้ทางบริษัทจะยืนยันว่า รถยนต์ไร้คนขับไม่ใช่ฝ่ายผิดนะเป็นฝ่ายคนที่ไม่ทำตามข้อปฏิบัติในการใช้รถใช้ถนน แต่เรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นภาพอย่างหนึ่งนะครับว่ารถยนต์ไร้คนขับก็จำเป็นต้องมีระบบเพื่อรองรับกับการใช้รถใช้ถนนที่หลากหลายทั้งจากคนเดินเท้าจากรถที่ยังเป็นรถที่เป็นคนขับ รวมถึงระบบการจราจรที่ซับซ้อนจนอาจเรียกได้ว่ารถยนต์ไร้คนขับจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัจฉริยะเลย พอมาถึงตรงนี้ความน่าสนใจของเรื่อง จะไปอยู่ที่การตัดสินใจของภาครัฐแล้วแหละครับว่าแล้วภาครัฐจะสร้างสมดุล ต่ออนาคตรถยนต์ไร้คนขับอย่างไรเพราะในมุมหนึ่งท้ายที่สุดแล้วการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับก็จำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องทดสอบบนถนนจริงเพื่อให้ รถยนต์ไร้คนขับได้อยู่ในสภาพแวดล้อมจริงๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนมีความหลากหลายมีทั้งสิ่งที่ถูกกฎผิดกฎปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้เพื่อทดสอบจริงๆว่ารถยนต์ไร้คนขับมีเทคโนโลยีที่ดีพอในการปล่อย ให้ขับแบบไม่มีคนบนถนนได้หรือไม่ แต่อีกมุมหนึ่ง พอทดสอบรถยนต์ไร้คนขับบนถนนจริงเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงตามมาทันทีต่อผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างพวกเรา ขึ้นมาว่า เอ๊ะนี่มันจะเป็นอันตรายต่อพวกเราเกินไปหรือเปล่า แล้วจุดสมดุลมันอยู่ตรงไหนในมุมหนึ่งก็ต้องทดลองแต่อีกในมุมหนึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงต่อผู้ใช้รถใช้ถนน พอมาถึงตรงนี้ ผมคิดว่าเราได้เห็นการตัดสินใจที่แตกต่าง ระหว่างรัฐบาลจีนที่ดูจะเปิดช่องให้ผู้พัฒนารถยนต์ไร้คนขับได้ทดสอบขับบนถนนจริง ขณะที่รัฐบาล ในสหรัฐ การทดสอบรถยนต์ไร้คนขับไม่คืบหน้านะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนระหว่างการทดสอบแล้วก็ทำให้การทดสอบถูกระงับยับยั้งไปในหลายจุดทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นเคยมีการทดสอบบริการที่มีชื่อว่า Cruise เป็นบริการแชร์รถที่ร่วมมือกันระหว่าง Google แล้วก็ค่ายรถยนต์ GM ซึ่งเดิมทีได้รับอนุญาตให้ทดลอง ขับบนถนนในรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่สุดท้ายการทดสอบก็ต้องถูกระงับไปเมื่อเดือนตุลาคม 2023 จากอุบัติเหตุชนที่เกิดขึ้นหลายครั้งโดยมีผู้บาดเจ็บเป็นคนด้วยนะครับจนทำให้ทางบริษัทถูกสอบสวนเหตุด้วยเช่นกัน ทุกคนเห็นภาพไหมครับ ว่าตอนนี้คำถามมันอยู่ที่จุดสมดุลของการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับเพื่อให้เป็นรถยนต์ที่มั่นใจได้ว่าสามารถขับบนท้องถนนได้จริงๆเนี่ย ปลายทางก็คือการต้องทดสอบบน ถนนจริงๆใช้งานบนถนนที่มีสภาพแวดล้อมหลากหลายมีความซับซ้อนทั้งระบบการจราจร มีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งผู้คนที่เดินบนท้องถนน และผู้คนที่ขับรถซึ่งมีจิตใจแตกต่างกันออกไปทำถูกกฎบ้างทำผิดกฎบ้าง หรือว่ามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา รถยนต์ไร้คนขับจะสามารถอยู่บนถนนได้มากแค่ไหนก็ต้องทดลองบนถนนจริง แต่นี่ก็คือความเสี่ยง และแต่ละประเทศรับความเสี่ยงที่ว่านี้ไม่เท่ากันเป็นเรื่องของการวางสมดุลจริงๆนะครับว่าการทดลองนั้นจะเกิดขึ้นบนถนนจริง ได้มากแค่ไหนระหว่างการทดลองเพื่อนำไปสู่ผลจริงทางวิทยาศาสตร์ของรถยนต์ไร้คนขับกับความเสี่ยง ด้านความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน วันนี้ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันแล้วก็ตั้งเป็นคำถามง่ายๆเลยครับว่าในตอนนี้ ทุกคนมั่นใจในรถยนต์ไร้คนขับมากน้อยแค่ไหนถ้ามีรถยนต์ไร้คนขับมาให้บริการเป็นแท็กซี่ ต่อหน้าทุกคนตอนนี้ทุกคนกล้านั่งหรือเปล่า ชวนคุยในประเด็นนี้นะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.